ไอ จี ปลิว ไอ จี โดนปิดปี สองพันยี่สิบสาม หรือบัญชีโฆษณาโดนปิดไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดีนะคะสำหรับการขายของปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้โค้ชแอ้นะคะมาทำคลิปตอบนะคะให้กับหลายๆคนนะคะ ที่มาถามในช่อง ไลน์ โอ เอ ของโค้ชแอ้รวมถึงโค้ชแอ้รวบรวมนะคะ จากประสบการณ์ที่โค้ชแอ้ได้ไป coaching ลูกศิษย์หลายๆแบรนด์ แบรนด์ใหญ่ๆที่ทำออนไลน์ทำ ไอ จี มาสักพักแล้วนะคะ โดนปิดบัญชีนะคะ ก็โค้ชแอ้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับหลายๆคนเนาะที่วันนี้เป็นมือใหม่หรือว่าทำ ไอ จี มาสักพักแล้ว แล้วพอยิงแอดไปสักพักเนี่ยมันจะเป็น step เลยนะคะ แม้เราจะเป็นสายขาวหรือสายเทาก็ตามนะคะ หลายๆคนเนาะถ้าเราโดนปฏิเสธไม่เกินประมาณสักสามรอบใช่ไหมเราโดนปฏิเสธสักสามรอบสี่รอบเนี่ยเรายื่นอุทธรณ์ไปปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นคนที่เรียนกับโค้ชแอ้เนี่ยโค้ชแอ้จะบอกเลยว่าก็คือให้เราเนี่ยเตรียมปั้นบัญชีใหม่นะคะ วันนี้โค้ชแอ้จะมาบอกเทคนิคนะ วิธีการที่ถ้าวันนี้เราเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ เราขายของใน ไอ จี เนี่ยหรือทำออนไลน์เนี่ยเราจะเริ่มต้นยังไงบ้างในการที่เราจะปรับสถานการณ์เราเปลี่ยนหรือเรามาตั้งค่า mindset ใหม่นะคะสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม นะคะโค้ชแอ้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะโค้ชแอ้เชื่อว่าปีนี้มันจะขายของถ้า ใครที่เคยได้ยินโค้ชครูหลายๆคนเขาก็จะบอกว่าเนี่ยยิงแอดอ่าตอนนี้ทำ ไอ จี เนี่ยหรือทำออนไลน์ตอนนี้จะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ ก็ส่วนโค้ชแอ้นะก็อยากจะมาบอกแนวทางให้กับหลายๆคนนะคะ คือบางทีเนี่ยถ้าเราเจออะไรที่มันแบบว่า <laughs> ทำให้เราไปต่อไม่ได้นะทุกคนอย่าไปซีเรียสนะ วันนี้เดี๋ยวโค้ชแอ้นะจะมาบอกแนวทาง แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นแบบ mindset รวมถึงเป็น road map ที่อยากให้ทุกคนทำนะคะ รับรองว่าคุณจะปังแน่นอน แล้วคุณจะอยู่รอดแน่นอนสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะอ่าเดี๋ยวโค้ชแอ้จะไปที่ตรงนี้นิดนึงนะ เพราะว่าคือตอนนี้โค้ชแอ้เนี่ยจะทำเป็น อี พี เกี่ยวกับการปั้น ไอ จี ขายของนะคะ ก็ยิงแอดเนี่ยจริงๆเนี่ยมันก็มีทักษะคล้ายๆเดิมแหละ มันก็จะมีเทคนิคอะไร แต่ว่าสำคัญเนี่ยโค้ชแอ้อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมี mindset ที่ดีในการทำขายของออนไลน์ ในการแบบเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ทำยังไงให้เราอยู่ได้เลยคะ คือจริงๆเนี่ยการขายของหรือการทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยการยิงแอดเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้เลยเนี่ยก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าของเราเป็นใคร แล้วถ้าสมมติเรา ไอ จี เราโดนปิด โดนปิดหรือ ไอ จี เราปลิวเนี่ยมันก็เหมือนเป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นอีกช่องหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่า เอ้ย เอาเราอาจจะต้องเริ่มต้นทำ ไอ จี ใหม่นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อ่า เวลาที่เราเปิด ไอ จี มาใหม่ใช่ไหมคะ ถ้าสมมติเราโดนปิดบัญชีปุ๊บนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งท้อนะ เพราะว่าโค้ชแอ้ก็เคยเป็นคนหนึ่งที่โดนปิดบัญชี Facebook มา บัญชีนั้นเนี่ยคือแบบทำโดนปิดโค้ชแอ้เนี่ยโดนปิดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบ อ่า ปี สองพันยี่สิบ น่ะโค้ชแอ้โดนปิดแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าโค้ชแอ้เนี่ยไปรับตอนนั้นน่ะแบบเป็นมือใหม่มาทำออนไลน์ใช่ไหม แล้วไปรับจ้างยิงแอดโดยที่เราไม่รู้เลยนะทุกคน อันนี้คือบอกทุกคนนะว่า ถ้าใครที่รับยิงแอด ไอ จี เนี่ยทำหลายๆคนมาถามโค้ชแอ้ว่าเอ่อทีมโค้ชแอ้มีรับยิงแอดไหมโค้ชแอ้จะไม่รับยิงแอดเลยนะทุกคน เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่เป็นแบบฝึกหัดเป็นโค้ชฝึกหัดเนี่ยก็คือเคยรับยิงแอดให้หลายๆคนนะคะ แล้วก็ทำให้ลามมา ไอ จี เรานะโดนปิดด้วยนะคะ ก็คือมันก็มีส่วนนะ เพราะว่าถ้าสมมติเราไม่รู้ว่าอ่าสมมติ เอ่อ Facebook นั้นหรือ ไอ จี นั้นหรือคนที่เป็นแอดมินอันนั้น หรือเป็นคนที่ยิงแอดมาเนี่ยเขามีพฤติกรรมเคยแบบโดนปิดบัญชีมาก็คือ ไอ จี Facebook เนี่ยเขาจะมองว่าเป็นบัญชีเดียวกัน <laughs> เป็นกลุ่มเดียวกันทุกคนเพราะเพราะว่าถ้าสมมติเนี่ยเราเจอเขาเรียกอะไรเราเจอแกะดำในแกะขาวปุ๊บเราเป็นแกะดำเลย ไอ จี มองเราเป็นอย่างนั้นเลยนะคะก็เลยโค้ชแอร์พอโค้ชแอร์โดนปิดบัญชี โค้ชแอร์ก็เริ่มทำช่องทางใหม่ก็มาเนี่ยมาทำ Instagram แล้วก็มาทำ YouTube ควบคู่กันก็ทำให้มีทุกวันนี้นะคะ อย่ามองว่าเฮ้ยวันนี้เราโดนปิดบัญชีเราปิดโดนปิด ไอ จี และเราหมดทำทางทำมาหากินและไม่ใช่อย่างนั้นนะทุกคนคุณสามารถเริ่มต้นใหม่มันโดนปิดคุณก็เปิดได้อันนี้อย่าไปซีเรียสนะคะอันนี้จากประสบการณ์ของโค้ชเนาะแล้วถ้าวันนี้ถ้าจะมาเปิดมาเปิดนะคะโทษทีมาเปิด ไอ จี เนี่ยเราควรทำเทคนิคอะไรบ้างเพราะว่าปีนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้เพราะว่าโค้ชแอร์เจอมาเหมือนกันแบบหลายๆคนที่เอ่อ โดนปิดปุ๊บใช่ไหมส่วนมากที่โค้ชแอร์เจอแล้วก็พอโดนปิด Facebook อันนี้ปุ๊บใช่ไหมโดนปิด ไอ จี อันนี้ปุ๊บเราก็ใช้โครมโคมเดิมหรือใช้มือถือเครื่องเครื่องเดิมนะคะในการสร้างบัญชีใหม่แล้วพอสร้างบัญชี Facebook ใหม่ปุ๊บคุณก็เอา Facebook กับ ไอ จี ที่เพิ่งเปิดใหม่ปุ๊บมายิงแอด แล้วหลายๆคนส่วนมากจะโดนปิด ห้าถึงหก ครั้งจน มือถือคุณอะโดนแบนจริงๆโค้ชแอร์บอกเลยนะเทคนิคที่โค้ชแอร์จะให้คุณไปนะ ถ้าเป็นหลัก ไอ ที เนี่ยคือ Facebook เนี่ยเขาจะจับตัว ตัวมือถือเนี่ยค่อนข้างเก่งมากๆทุกคนอันนี้คือสังเกตเลยใครที่ ใช้ ไอ จี ใช้ Facebook ไหนแล้วใช้ ไอ จี ไหนเนี่ยในการล็อกอินล็อกเอาท์เนี่ยมันจะจำสังเกตไหมเพราะว่าเวลาที่ เรามีเราแชร์ Account หลายๆ Account อย่างเงี้ย ไอ จี มันจะจำเลยนะว่า เอ่อใน ไอ จี Account นี้เคยล็อกอินเครื่องไหนอะไรอย่างเงี้ย คือแนะนำว่าอย่าไปล็อกอินล็อกเอาท์บ่อยๆนะคะ ทุกคนก็คือใช้เครื่องนั้นเครื่องเดียว เหมือนโค้ชแอ้เนี่ยโค้ชแอ้มีสอง ไอ จี โค้ชแอ้ก็แยกเลยนะ อันนี้คือเพราะว่าความปลอดภัยอันนี้ส่วนตัวเลย เพราะว่าโค้ชแอ้ไม่อยากให้ ไอ จี มองว่าเราเป็นบอทหรือว่ามองเป็นแฮกเกอร์ อันนี้มันมีส่วนนะคะ ถ้าวันนี้เราไม่มีเงินหรือเราไม่ได้แบบโหโค้ชถ้าอย่างนั้นก็ต้องมาซื้อแบบมือถือหลายๆเครื่องดิ มันไม่ถึงขนาดนั้นนะคะทุกคน ถ้าเราถ้าเป็นคนที่เรียนยิงแอดกับโค้ชส่วนมากเนี่ยจะใช้คอมพิวเตอร์เป็นหลัก นะคะ ก็คืออันดับแรกเนี่ยถ้าสมมติ เราจะมาทำ ไอ จี ใหม่ใช่ไหมคะ ก็คือเพียงแค่เราอะมี Gmail ให้ทุกคนจำกฎนี้นะ เจ็ด เจ็ด แล้วก็ สิบสี่ นะทุกคนต้องทำตามสเต็ปนี้นะคะ ก็คือ เจ็ด แรกก็คือให้คุณเนี่ยสมัคร อ่าให้คุณสมัครบัญชีตัว Gmail แล้วก็ใช้โครมใหม่ โดยให้เราตั้งชื่อโครมใหม่นั้นนะคะ รวมถึงสมัคร Facebook ส่วนตัว ไอ จี ส่วนตัวไว้เลยนะ ย้ำนะคะว่า Facebook ส่วนตัวแล้วก็ ไอ จี ส่วนตัวนะคะทุกคน แล้วก็ใช้เวลาอีก เจ็ด วัน นี้ก็คือให้คุณทำตัวเป็นคนในการเล่นนะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ให้ทุกคนนะยืนยันตัวตนเลย ใช้โทรศัพท์แบบเครื่องแล้วแบบ ถูกๆอ่ะทุกคนที่แบบใส่ซิมแบบถูกๆนะเอามาไว้เป็นแบบว่ายืนยันตัวตนจากเบอร์มือถือแบบส่ง เอส เอ็ม เอส แค่นี้ก็คือ ไอ จี คุณก็ปลอดภัยแล้ว แล้วหลังจากนั้นเนี่ย พอคุณเล่น เจ็ด วันนี้แล้วใช่ไหมคะ เป็นคนเล่นแล้วอีก เจ็ด วันที่เหลือเนี่ย คุณค่อยมาสมัครเป็น ไอ จี เป็น Facebook Page ไอ จี Page คุณไอ้ต้องบอกคีย์อย่างนี้นะคะ ก็คือ Facebook ไอ จี เนี่ย Meta เนี่ยเขาไม่ชอบอะไรเร็วๆ ส่วนมากหลายๆคนที่โดนปิดซ้ำปิดซ้อน <laughs> โดนปิดบัญชีเรื่อยไปเนี่ย เพราะว่าอะไร คุณน่ะเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนแบบในโคมเดิม เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วก็เอาไปยิงแอดเลย ทำไมเขาถึงมีขายบัญชี มีแบบรับจ้างปลูกบัญชี คือหลายๆคนที่แบบเห็นเราเคยเห็นใช่ไหมที่เขาแบบขาย account อะไรเงี้ย บางคนนี่ร่ำรวยเลยนะทุกคน วันๆเขาไม่ทำอะไรนะนะ เคยเห็นไหมในของเวียดนามอ่ะที่เขาแบบว่ามีจอจออ่ะที่เขาทำแบบว่าเยอะๆอ่ะแล้วเขาก็เลี้ยงแล้วเขาก็เล่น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 นี่แหละเขาคือเขาแล้วก็เลี้ยงบัญชี เขาก็ใช้กฎนี้ก็คือเจ็ด เจ็ดแรกก็คือสร้างบัญชีส่วนตัว เจ็ดหลังก็คือค่อยสร้างเพจ แล้วพอเราสร้างเป็นเพจหรือสร้างเป็นแบบ ไอ จี Biz แล้วนะคะ สิบสี่ วันเนี่ยเราถึงจะยิงแอดได้นะคะทุกคน อันนี้คือเป็นระยะที่ปลอดภัยแล้ว ไอ จี คุณจะไม่โดนปิดนะคะ โดยที่คุณไม่ต้องไปซื้อ Account เลยนะคะ เพราะว่าอะไร ถ้าสมมติคุณเนี่ยไม่ได้ทำตัวเป็นเล่นข้อหนึ่งเนี่ยที่โค้ชแอดจะบอกเลยว่า ไอ จี เขาจะไม่รู้เลยว่า Facebook คุณเนี่ยหรือ ไอ จี คุณเนี่ยทำเกี่ยวกับอะไร เขาจะไม่นำส่งสินค้าที่ใกล้เคียง สังเกตยิ่งใน ไอ จี เนี่ยจะแม่นมากๆ ถ้าสมมติคุณดูคลิปที่เกี่ยวกับ Beauty อ่ะ Beauty แล้วก็จะเป็นไป Beauty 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 มาเรื่อยๆใช่ไหมคะ นี่แหละก็คือเขาจะดูว่า ไอ จี ของเราเนี่ย โดยเฉพาะทำไมโค้ชแอถึงแนะนำให้คนที่เป็น Account ใหม่เนี่ยมาทำ Reel เพราะ Reel เนี่ยจะนำส่งคนใหม่ๆ ทำให้คนใหม่ๆเห็นคุณ แล้วยิ่งถ้าเราเปิด Account มาใหม่ ไอ จี เขาก็ชอบ และเขาก็ชอบคนที่เล่น เราต้องเป็นคนเล่น แล้วก็เหมือนเป็นผู้ประกอบการใหม่ แล้วที่สำคัญ ทริคที่โค้ชแอจะให้ไปนะคะ ก็คือถ้าคุณจะยิงแอดนะ คุณใช้เงินน้อยๆ ทำเหมือนคนไม่ค่อยมีเงินนะ ไอ จี ชอบ Facebook ชอบ เขาไม่ชอบคนรวย เขาเบื่อคนรวย แต่เขาอยากให้คนที่ค่อยๆโตไปกับเขา เข้าใจเขานู่นนี่นั่นไม่ได้ดูเยอะแยะ เพราะว่าเขาคิดว่าคนที่เป็นแบบ เอส เอ็ม อี ใหม่ๆอย่างเงี้ย ก็น่าจะค่อยๆโตไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วค่อยมาปิดโดนปิดบัญชีที่หลัง <laughs> ซึ่งหลายๆคนเจอแบบนั้นมานะคะ โค้ชแอก็อยากจะฝากทุกคนไว้นะ หน้าเจ็ดหลังเจ็ดแล้วก็สิบสี่นะ ทุกคนต้องจำกฎนี้ไว้นะ ถ้าเปิดบัญชีมาใหม่นะคะ ส่วนข้อสองนะคะ ทุกคน ถ้าวันนี้นะ โค้ชแอบอกเลยว่าคุณเนี่ย ถ้าใครที่มาเรียนกับโค้ชแอหรือคนที่มาดูโค้ชแอในช่อง YouTube นะ โค้ชแอจะบอกเลยว่าคุณอย่าฝากชีวิตไว้กับแพลตฟอร์มไหนแพลตฟอร์มเดียวนะคะ ลูกศิษย์ที่มาเรียนกับโค้ชแอนะ โค้ชแอให้ทำทุกแพลตฟอร์มเลย ทำไมคนที่มาเรียน private coaching กับโค้ชแอนะ ได้คอร์สไม่ว่าจะเป็นคอร์ส ไอ จี ทั้งสามอย่าง ปั้น Reel ปั้นแบรนด์ แล้วก็รวมถึงยิงแอด โค้ชแอให้คอร์ส ไลน์ ไปด้วย เพราะว่า ไลน์ เนี่ยเป็นอะไรที่แม่ค้าออนไลน์เนี่ยสำคัญมากๆ เพราะ ไลน์ เนี่ย ไลน์ แอด เนี่ยเราไม่ไม่โดนปิดนะคะทุกคน แต่ ไลน์ เนี่ยข้อเสียของ ไลน์ คือไม่สามารถที่จะหาลูกค้าด้วยตัวเอง เขาต้องไปพึ่งแพลตฟอร์มอื่น แพลตฟอร์มแบบเปิดก็คือไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook ไอ จี TikTok เพื่อจะมาเราต้องมาเก็บลูกค้าที่ ไลน์ มีเคสของลูกศิษย์ของโค้ชแอนะที่มา coaching คือเขาทำดีมากเลย เพราะว่าเขาอะไม่มีคนตอบ ดี เอ็ม สินค้าเขาก็ราคาสูงนิดนึงใช่ไหม แต่ว่าเขาไม่มีคนเขาไม่มีคนตอบ ดี เอ็ม เขาก็เลยเลือกที่จะทำลิงก์ ไลน์ แอด อ่า ลิงก์ ไลน์ My Shop อันเนี้ยโค้ชแอมองว่าเป็นประโยชน์กับสำหรับใครหลายๆคนนะ เพราะว่าดีลูกค้าของเขาเนี่ยแบบ สามหมื่น อะทุกคน เขาขายบอกว่าคือถ้าไม่มีไม่มีทางที่แบบยิงแอดไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบจะมาตอบ ดี เอ็ม ทุกคนอะ เขาไม่มีเวลา เขาใช้วิธีการก็คือ ถ้าสมมุติเขาไม่ตอบ ดี เอ็ม ปุ๊บอย่างงี้ใช่ไหม แล้วเขาก็มี contact ตรง ไลน์ ตรงลิงก์ bio อะทุกคน ให้คุณน่ะใส่ contact ตัว ไลน์ My Shop ไว้ เพราะว่าต่อให้ ไอ จี คุณจะปลิวนะ หลายๆคนนะชอบแบบไปปิดการขายใน ดี เอ็ม เนี่ยโค้ชแอ้จะไม่ค่อยแนะนำให้คุณเนี่ยมาปิดการขายใน ไลน์ โอ เอ พยายามดึงคนเนี่ยให้มาใน ไลน์ โอ เอ คุณให้ได้มากที่สุด เพราะว่าวันวันหนึ่งเนี่ยต่อให้ ไอ จี คุณโดนปิด ไลน์ คุณก็ยังอยู่ แล้วก็แนะนำเลยนะโค้ชแอ้ต้องแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรทำเป็นบัญชีทางการนะคะ เสียแค่ ห้าร้อย เองไม่เกิน บัญชีเป็นทางการที่เป็นลูกโล่สีน้ำเงินเนี่ยโค้ชแอ้กำลังทำเหมือนกันของของ ไลน์ โอ เอ ของโค้ชแอ้เพราะว่าคุณเนี่ยจะไม่โดนปิดบัญชีแน่นอน ถ้าคุณไม่ได้ขายสินค้าแบบโอ้โหแบบอาวุธหรือมือปืนอะไรอย่างเงี้ยแบบสินค้าโหดๆอย่างเงี้ย คุณไม่มีทางที่จะโดนปิดโนแบบแทบจะไม่มีเลยนะคะซึ่งโค้ชแอ้เนี่ยหลายๆคนที่เป็นแม่ค้าออนไลน์คนที่ทำเอ่อ ไอ จี มาส่วนมากเนี่ยยังจะยังไม่ได้ทำอ่าดันลูกค้าหรือเก็บลูกค้าใน ไลน์ นะทุกคนอย่าลืมทำนะ เพราะว่ามันสำคัญมากๆ คุณไม่มีทางถ้าวันนี้คุณ Facebook คุณโดนปิด ไอ จี คุณโดนปิด TikTok คุณโดนปิด แต่สิ่งที่มันจะอยู่กับคุณก็คือ ไลน์ คุณสามารถถ้าวันนี้แพลตฟอร์มอื่นคุณโดนปิด คุณโดนปิด ไอ จี เพราะว่าอะไรคุณต้องใช้เวลาใน เจ็ด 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 สิบสี่ คุณก็กลับมาขายใน ไลน์ ได้นะคะ ทุกคนนี้อยากให้ทุกคนวางแผนนะทุกคนอย่าเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่เป็นแม่ค้าออนไลน์สมัครเล่นนะ หรือเป็นแม่ค้าแบบสมัยก่อน เพราะว่าอะไรสมัยก่อนเนี่ยคือแค่เราโพสใช่ไหมก็มีคนซื้อ แต่ตอนเนี้ยโพสไปก็ไม่มีคนซื้อ โพสไปก็ไม่มีคนมาทัก ดี เอ็ม วันนี้การหาลูกคอสของการหาลูกค้าใหม่เนี่ยใช้เงินนะทุกคนค่อนข้างสูง คุณอย่าลืมนะว่าลูกค้าเก่าของคุณเนี่ยมีค่า อย่าลืมเก็บฐานลูกค้าของคุณให้ได้มากที่สุด คุณไม่มีทางที่จะ ถ้าคุณยังขายดีอยู่นะ คุณไม่มีทางที่จะเชื่อคนหรอก โอ๊ย ก็ขายใน ดี เอ็ม ขายใน ไอ จี อยู่แล้วน่ะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าวันไหนคุณโดนปิดปุ๊บ คุณจะนึกถึงคำพูดของโค้ชทันทีเลยนะคะ โค้ชแอ้เลยแนะนำนะ ถ้าคุณยังไม่ได้ อ่า คุณเรียน ไอ จี อย่างเดียว แล้วคุณไม่ได้เรียน ไลน์ เนี่ย ก็คือมันผิดพลาดมาก คุณต้องเรียนทั้ง ไอ จี ทั้ง ไลน์ นะ ถ้าโค้ชแอ้จะแนะนำนะคะ โอเค ส่วนข้อสามนะคะ ก็คือคุณอย่าลืมสร้างตัวตน เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้หลายๆคนไม่รู้เนาะ ซึ่งอันนี้เป็นเคล็ดลับนะ ถ้าใครที่มาถามโค้ชแอ้ว่าโค้ชแอ้มีวันนี้ได้ยังไงในการทำออนไลน์ โค้ชแอ้บอกเลยโค้ชแอ้มีวันนี้ได้เพราะว่า YouTube โค้ชแอ้ทำ YouTube แบบที่โค้ช โค้ชแอ้ไม่รู้อะไรเลย ทำเหมือนทำใน Facebook แต่ทุกคนรู้ไหมว่าโค้ชแอ้เนี่ยทำ YouTube เนี่ยปังตั้งแต่เดือนแรก แล้วก็มีผู้ติดตาม มีนักเรียน private ตั้งแต่เดือนแรกที่มาทำ YouTube เลย อันนี้บอกเลยนะคะ เพราะว่าอะไร YouTube ขายของได้ คุณไม่จำเป็นจะต้องไปผูกกับ ละเว็บไซต์ใช่ไหมที่ทาง YouTube เขาบอกใช่ไหมแต่ถ้าคุณเนี่ยแค่มีลิงก์ไลน์นะแล้วทำลิงก์ไลน์ My Shop นะในคลิปคุณแต่ YouTube เนี่ยคุณต้องมาให้ก่อน คุณต้องมารีวิวคุณต้องมาสอนวิธีการ how to หนึ่ง สอง สามคนคนใน YouTube เนี่ยเข้ามาเนี่ยถ้าเขามาเสพคุณเนี่ยค่อนข้างมีคุณภาพแล้วก็คนที่มาเสพโค้ชใน YouTube เนี่ยส่วนมากถ้าแอดไลน์ โอ เอ โค้ชมาเนี่ยส่วนมากก็คือโค้ชปิดการขายได้หมดเลยก็คือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะของคนที่แอดมาคือเพราะว่ามาจาก YouTube ก็คือเขาเสพโค้ชมาในระดับหนึ่งแล้วแล้วโค้ชก็ปิดสามารถปิดการขายได้เลยทีมงานโค้ชก็ปิดการขายได้เลยเพราะว่า เขาเชื่อในตัวตนก่อนวันนี้ถ้าคุณเนี่ยทำช่องทางโอ้ยโค้ชทำไมดูเยอะจังเลยใช่เราต้องทำเยอะนิดนึงเพราะว่าอะไรเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตอะไรมันจะเกิดขึ้นอีก เราอาจจะมีแพลตฟอร์มใหม่ขึ้นมาทำไมโค้ชแอ้ไม่ได้พูดถึง TikTok เพราะว่าอันนี้คือจากส่วนตัวของโค้ชแอ้โค้ชแอ้ เอ่อจะถนัดเคยไปลอง work ใน TikTok แล้วมันอาจจะไม่ใช่แนวโค้ชแอ้แต่ TikTok ถ้าใครที่ขายสินค้าคุณชอบไลฟ์ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถไปที่ TikTok ได้นะทำในช่องทางนั้นได้นะคะโค้ชแอ้ไม่ได้ไม่ได้แนะนำไม่ได้บอกว่าเอ้ยมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแต่ถ้าถามโค้ชเรื่องคนคนที่อยู่ใน TikTok เนี่ยจะเป็นคนที่ ซี โอ ดี เป็นเยอะแล้วก็เป็นคนที่ cancel แต่ถ้าคุณได้คนจาก ไอ จี ได้คนจาก YouTube อย่างเงี้ย โค้ชแอ้คิดว่าแบบโอเคมากๆเลยคน YouTube นะทุกคนน่ารักมากๆโค้ชแอ้ต้องบอกเลย เพราะว่าอะไรคือเขาเป็นคนที่ถ้าเขามาดู YouTube เนี่ยเขาต้องเป็นคนที่มีคุณภาพเขาต้องการจะเรียนรู้อะไรบางอย่างเขาต้องการจะพัฒนาเขาต้องการจะหาอะไรบางอย่างแล้วจะดีกว่าไหมถ้าสมมติสินค้าของเราเนี่ยมันไปติดหน้าการค้นหานะคะ YouTube เนี่ยมันดีมากๆวันนี้คุณน่ะไม่ต้องไปทำเว็บไซต์เลย เพียงแค่คุณน่ะมีช่อง YouTube ของคุณแล้วก็ให้คุณน่ะรู้จัก keyword ของแบรนด์คุณนะรับรองว่า ถ้าสมมติเรารู้เรื่อง keyword ใช่ไหมแล้วเรารู้ว่าลูกค้าของคุณเนี่ยหาอะไรเนี่ยแค่นั้นเนี่ยเขาก็หาคุณเจอแล้วแล้วมันก็สร้างความน่าเชื่อถือให้กับแบรนด์คุณโดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องยิง ad เลยแบบที่โค้ชทำอยู่เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยที่มาเรียนกับโค้ชแอส่วนมากเขาก็เจอโค้ชใน Google ทุกคนโค้ชแอบอกเลยโค้ชแอยิง ad น้อยมากๆถ้าเป็นช่องเนี่ยถ้าเป็นของโค้ชแอเนี่ยคือแทบจะไม่ได้ยิง ad หรือยิง ad น้อยมากๆโค้ชแอเน้นคอนเทนต์ทำไมโค้ชแอเก่งคอนเทนต์เพราะว่าโค้ชแอโตอ่ะมาจากคอนเทนต์เพราะตอนแรกเนี่ยโค้ชแอยิง ad หนักมากโค้ชแอ ช่วงตอนที่โค้ชแอมาทำออนไลน์ก็คือเป็นช่วงที่ยังยิง ad ดี โค้ชแอยิง ad มาห้าปีแล้วก็คือช่วงนั้นเนี่ยยังยิง ad ดีอยู่ก่อนปี สองพันยี่สิบโอ้โหยิง ad ดีมากทุกคนยิงอะไรไปก็แบบมีคนซื้อนู่นนี่นั่นแต่พอวันที่โค้ชแอโดนปิดบัญชีปุ๊บโค้ชแอรู้ว่าเฮ้ยไม่สามารถที่จะพึ่ง ad ได้ สิ่งที่มันจะทำให้เราสามารถโตได้เนี่ยก็คือการสร้างตัวตน การสร้าง personal brand ของตัวเองนะคะ อันนี้ต้องฝากทุกคนไว้เลยทั้งหมด สาม ข้อนะทุกคน อ่าโอเค เดี๋ยวโค้ชแอดทวนอีกรอบนึงก็คือถ้า ไอ จี คุณโดนปิดตอนนี้นะคะ ก็คือให้คุณเนี่ยเปิดบัญชีใหม่โดยใช้กฎ เจ็ด เจ็ด แล้วก็ สิบสี่ นะคะทุกคน แล้วก็ข้อสองเนี่ยอย่าเก็บลูกค้าไว้ในช่องทางเดียว ให้คุณเนี่ยมาเก็บลูกค้าไว้ใน ไลน์ เพราะว่าอะไรคุณสามารถขายต่อ วันนี้คุณโดน ไอ จี โดน Facebook ปิด หรือโดน TikTok YouTube คุณโดนปิดไป แต่ YouTube อะโดนปิดน่าจะยากนิดหนึ่ง ถ้าคุณไม่ได้ขายสินค้าแบบ เอ่อ ที่โหดๆอะ คือคุณจะโดนปิดยากเหมือนกัน หรือคุณแบบไม่ไปแบบละเมิดลิขสิทธิ์เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะยาก ก็คือให้คุณเนี่ยพยายามเก็บลูกค้าเข้ามาใน ไลน์ นะคะทุกคน ต่อให้คุณมีเว็บไซต์นะ มันไม่มีทางที่คุณจะเก็บลูกค้าได้ คนไทยไม่ชอบอีเมล คนไทยไม่ค่อยอ่านอีเมล email marketing ไม่ค่อยเหมาะ ไลน์ เนี่ยคือเหมาะกับคนไทยมากๆนะคะ ส่วนอันที่สามนะคะ ก็คือการสร้างตัวตน วันนี้ณวันนี้คุณยังไม่ได้มีช่อง วันนี้ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ไปเปิดช่องเดี๋ยวนี้ คุณจะไม่เชื่อโค้ชถ้าวันนี้คุณไม่โดนปิด ไอ จี แต่ถ้าวันนี้คุณโดนปิด ไอ จี โค้ชแอ้มองว่ามันเป็นการเริ่มต้นของคุณที่คุณจะเปิดช่อง YouTube ของคุณนะคะ ใครที่ยังไม่มีช่อง YouTube นะ รีบไปเปิดเลย เพราะว่าคุณจะสามารถขายของได้เลยนะคะ วันนี้คุณยังไม่ต้องมีเว็บไซต์หรอก แต่คุณต้องมีช่อง ช่อง YouTube ถ้าคุณไม่เชื่อโค้ชนะ คุณก็รอให้คนอื่นแซงหน้าคุณไป อันนี้จากใจของโค้ชเลยนะ อ่ะ อันนี้อยากจะฝากทุกคนไว้เลยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ โค้ชแอ้ก็มาให้เทคนิคนะ แล้วโค้ชแอ้เชื่อว่านะ คุณเอาแค่สามเทคนิคนี้ไปทำนะ รับรองว่าการขายของบนออนไลน์ของคุณเนี่ยจะดู smart ขึ้น จะดูแบบ smooth ขึ้น เราจะไม่เครียดทุกคน คือตอนนี้ทำออนไลน์ ทำธุรกิจออนไลน์เนี่ย อย่าเครียด ให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสที่เป้าหมาย บางทีเนี่ยตอนนี้มันคนมันทำเยอะ ลูกคู่แข่งคุณเยอะ เหมือนโค้ชแอร์เนี่ย คนมาทำโค้ชครูเยอะมากเลย แล้วก็มาตัดราคาค่าคอร์สนู่นนี่นั่น แต่โค้ชอะไม่เคยซีเรียส โค้ชโฟกัสแต่คนของโค้ช โค้ชโฟกัสแต่ลูกศิษย์ของโค้ช โค้ชโฟกัสแต่สิ่งที่คนที่อยู่ช่อง YouTube โค้ชจะได้อะไรนะคะ ก็คือเราแค่โฟกัสว่าคนที่เขาจะมาเป็นลูกค้าของเราเนี่ย เขาหน้าตาเป็นแบบไหน เขาบุคลิกเป็นแบบไหน เราก็นำส่งสิ่งดีๆ เราก็นำส่งข้อมูลดีๆให้กับเขานะคะทุกคน ถ้าเรามี mindset ที่เอ่อลบๆไปเนี่ย เราก็จะเจอลูกค้าแย่ๆนะคะ อันนี้คือจากประสบการณ์ของโค้ชแอนเลยนะ เพียงวันนี้ถ้าคุณเนี่ยอยากจะเริ่มต้น หรือแบบอาจจะล้มอยู่ หรืออาจจะแบบอุ๊ยทำออนไลน์แล้วมันยังไม่ปังสักทีโค้ชอะไรอย่างเงี้ย เออ ลองแล้วอะไรอย่างเงี้ย โค้ชเป็นกำลังใจให้นะคุณ โค้ช โค้ชแอนก็เป็นคนคนนั้นนะ ที่เคยโดนปิดบัญชีเหมือนคนมา เหมือนทุกคนมา เคยโดนแบบยิงแอดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า โค้ชโค้ชแอ้ก็ผ่านมาแล้วอะทุกคนโค้ชก็ทำให้โค้ชแอ้มีวันนี้ ทุกคนลองเอาเทคนิคที่โค้ชแอ้ให้ไปนะคะ แล้วไปทดลองทำนะคะ รับรองว่าคุณจะปัง มากๆแน่นะคะสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม นะคะสำหรับใครที่สนใจที่จะลงเรียนกับโค้ชแอ้สามารถทักนะคะตัว ไลน์ โอ เอ ของทีม ไลน์ โอ เอ ของโค้ชแอ้มาได้เลยนะ เดี๋ยวจะมีทีมงานช่วยตอบ หรือใครที่มีคำถามนะคะจะมีทีมงานช่วยตอบให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ